สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับรายการอยากเล่าเฉยๆ ก็วันนี้จะมาเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ภายในเมือง Familie City ของเรากันนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่มาทำอะไรแบบนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ มีความคิดที่อยากจะทำมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เพิ่งจะมีโอกาสที่จะได้ทำ นะครับ ก็คงต้องมาดูกันว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ของเมืองของเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และก่อนอื่นเลยผมต้องขอพูดไว้ก่อนว่าสิ่งที่จะทำหลังจากนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงแค่นั้น ขอความกรุณาทุกท่านอย่าทำให้เรื่องราวที่ผมได้รวบรวมมา เพื่อที่จะเล่าให้ฟังไปก่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือไม่เหตุการณ์ไม่สมควรเลยนะครับ และถ้าหากว่าตรงไหนผิดพลาดทำให้ใครเกิดความไม่สบายใจ หรือมีปัญหาตรงไหน สามารถติดต่อผมได้ทันทีเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาไปด้วยกัน มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ซึ่งทุกคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าในทุกๆวันที่ ห้า ของแต่ละเดือน จะมีงานประมูลรถของทางประเทศนั่นเอง ซึ่งในรอบที่ผ่านมานี้ถือได้ว่าทางนายกได้ถลุงเงินของแก๊งใหญ่ๆไปหลายสิบล้านกันเลยทีเดียว ซึ่งถือได้ว่ากอบโกยกำไรไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เป็นอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่ทางนายกนำมาเป็นรถซุปเปอร์คาร์ เลยทำให้เราแก๊งเล็กใหญ่ต่างพากันสนใจที่จะจับจองและเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน ส่วนรายละเอียดนั้นผมขอสรุปเฉพาะรถที่มีราคาน่าสนใจและรถที่ดูน่าสนใจนะครับ โดยที่จะสรุปมาให้ดูกันในการประมูลครั้งนี้ มาที่คันแรกกันเลยครับที่จะพูดถึงกันนั้นก็คือ Hakuchou Drag ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์คู่ใจของทางด้านลุงแม็กเลยก็ว่าได้ ราคาที่จบประมูลไปนั้นอยู่ที่ สิบจุดสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นทางลุงแม็กของเราที่บิดและขอนำคันนี้กลับบ้านไปแม่ซึ่งถือได้ว่าฮาคุโชคันนี้เป็นรถคู่บุญคู่บารมีของลุงแม็กมาตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งเพิ่งจะมีการนำมาประมูลในรอบนี้ และก็ไม่พลาดครับกลายเป็นลุงแม็กที่ต้องปิดดีลในรอบนี้ไป คันที่สองครับตามมาติดๆนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ควรค่าแก่การสะสมเป็นอย่างยิ่ง ไม่แน่ใจว่าถูกรุ่นหรือเปล่า แต่ผมหาข้อมูลไม่ได้แค่นี้ มันคือรถ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง แพ็กกาดโมเดล สามสิบ นะครับ โอ้โห ซึ่งเป็นรถในสมัยแบบในสมัยช่วงต้นสงครามก่อนจะเปิดเริ่มสงครามโลกนะครับ จากที่ผมหาข้อมูลมานะ โดยคันนี้นะครับจบการประมูลไปที่ เก้าแสนดอลลาร์ เป็นทางตั้มดับเบิลเฮดที่ปิดการประมูลไป ต่อไปในคันที่สามครับ แมคลาเรน หกร้อย แอล ที จบไปที่ สิบหก ล้านดอลลาร์ จากทางด้านของพบเม้งนั่นเอง ซึ่งถือเป็นการถลุงเงินของสอนอและนำมากว้านซื้อรถซูเปอร์คาร์เพื่อที่จะตัดช่องทางของเหล่าประชาชน และกลายเป็นผบเม้งที่ขอจับจองและขับโกโก้โชว์สาว ซึ่งการประมูลครั้งนี้ถือว่าอยู่ดุเดือดมาก เพราะว่าทางผบเม้งไม่ใช่ง่ายเลยที่จะประมูลมา เพราะว่ามีทางด้านของเจเบอร์เกอร์ควีนที่บิดสู้กับผบเม้งจนมาถึง สิบหก ล้านดอลลาร์ และกลายเป็นผบเม้งที่ปิดการประมูลไป ครับผมก็ต่อไปเป็นคันที่สี่ของการประมูล และนับว่าเป็นคันสุดท้ายที่ผมจะมานำเสนอนั่นเองก็คือ McLaren เจ็ดสองศูนย์ Spider นั่นเอง โอ้โห ถือว่าเป็นรถเจ็บไม่ใช่ซูเปอร์คาร์แล้วครับคันนี้น่าจะเป็น hypercar แล้วครับที่ว่ากันนะโดยการประมูลครั้งนี้นะครับเป็นการประมูลอย่างดุเดือดมาก ซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างเบอร์เกอร์ควีนและแมคโดนัลล์ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะครับ เงินครับย่อมระงับด้วยการไม่เอาเงินครับกลายเป็นลุงแม็กที่จบการประมูลไปที่ ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านดอลลาร์ด้วยกัน ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับสำหรับการประมูลรถหนึ่งคัน ซึ่งครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเห็นว่ารถมีราคาการประมูลสูงถึงขนาดนี้ โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการประมูลรถในครั้งนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่งานหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับของประเทศเราในทุกๆต้นเดือนนะ เป็นงานนำเงินต่างๆมาถลุงกัน มาครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีจากทางแอดมินของประเทศ Familia City ที่จะมีการรีเซ็ตใบและรีเซ็ตต่างๆ ที่มีประชาชนเคยทำผิดและโดนลงโทษไว้ และยิ่งกว่านั้นคือมีการอภัยโทษเกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นโอกาสดีสำหรับผู้เล่นเก่าที่เคยเดินโดนโทษและติดปีกบินไปจากประเทศของเรา จะได้รับตั๋วบินกลับจากทางแอดมินนั่นเอง แต่การที่จะรีใบหรืออภัยโทษนั้นมีข้อแม้อยู่ด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะรีใบดูเหมือนว่ามาตรการของทางนายกจะพาผู้เล่นคนนั้น เข้าไปยังห้องทดลองและทำการดัดแปลงยีนเพื่อที่จะให้เป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆในระยะเวลาหนึ่งเดือนถือว่า เป็นความคิดที่ดีมากนะครับในการทำโทษผู้เล่นเพื่อที่จะรีใบนะ โอ้โห ความคิดนี้ไม่ต้องพูดถึงครับว่ามาจากใครครับ น่าจะเป็นลงแม็กแล้วน่าจะเป็นแบบ รีเบอร์ทีวีอะไรอย่างนี้นะ ส่วนผู้เล่นที่ได้รับอภัยโทษนั้น ทางพี่เอกก็ให้รายละเอียดไว้สองส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ผู้เล่นที่โดนโทษสะสมจากใบเหลืองครบสามใบ จนกลายเป็นใบแดง จะรีเซ็ตตัวละครเป็นศูนย์ยกเว้นรถกาชาที่เปิดไว้ได้ ในรอบเก่าๆที่ผ่านมาถ้ามีรถกาชาอยู่จะไม่รีออกจากตัว สอง ผู้เล่นที่โดนใบแดงทันทีในตอนนั้นโดยที่ไม่ใช่เกิดจากใบเหลืองสะสมหรือใบส้ม จะรีเซ็ตตัวละครเป็นศูนย์ทุกอย่างเหมือนกับผู้เล่นใหม่เลย โอ้โห ถือว่าได้รับโอกาสมาแต่ก็ต้องเริ่มใหม่เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมดไปแค่นี้ครับ นอกจากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ทางแอดมินยังให้บำเพ็ญประโยชน์โดยการเป็นแท็กซี่เดลิเวอรี่ส่งของให้กับประชาชนในเมือง โดยให้คิดราคาเฉพาะค่าสินค้าส่วนค่าตอบแทนนั้น แล้วแต่บุญกุศลหรือทิปที่ผู้เล่นจะให้ตามใจตัวเอง เขาอยากให้เท่าไหร่เขาก็ให้ หรือเขาแค่อยากจ่ายแค่ราคาของ นั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะให้ได้ครับ โอ้โห ส่วนเป็นทางออกทางหนึ่งที่พยายามทำขึ้นมาเป็นมาตรการ ในการควบคุมสำหรับผู้เล่นใหม่เพื่อที่จะให้ไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับของทางด้านนายกซึ่งถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยก็ว่าได้ มาเข้าสู่เรื่องที่สามนะครับคือ story การตีกันหรือใครตีกันบ้างที่เกิดขึ้นภายในเมืองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ข่าวมาว่ามีสามแก๊งด้วยกันที่มีปัญหาและเกิดการยกพวกตีกันเหมือนกับสงครามนักล่าอย่างไงอย่างนั้น สำหรับคู่แรกที่รับข้อมูลมานะครับและถือได้ว่าเดือดมากเลยทีเดียวคือทางด้านของการเจอกันระหว่างมังกรขาวอย่างดราก้อนที่เปิดศึกตราหน้าตีกับแก๊งปราสาทสีน้ำเงินอย่างอินเวดที่มาที่ไปของเรื่องนั้นจากที่ได้ทราบจากแหล่งข่าวมาแต่ยังไม่ได้กรองและยังไม่แน่ชัดนะครับอันนี้ย้ำไว้ก่อนว่ายังไม่แน่ชัดเกิดจากว่ามีบุคคลหนึ่งในแก๊งดีจีนะครับได้ถ่ายรูปของสวยๆและผองเพื่อนที่กำลังจกปูนกันอย่างสนุกสนานบนตึกปืนข้างร้านขายรถ และทำให้สวยๆเกิดความไม่พอใจเลยควักปากฉลามคู่ใจเดินเข้าไปถามของผู้ชายคนนั้นว่า ถ่ายทำไมอะ ถ่ายทำไม ส่วนผู้ชายที่ถ่ายรูปพูดจาวกไปวนมาครับฟังไม่ได้สับทันทีที่เสียงพูดของสวยไม่ทันจบลงปากฉลามของสวยๆก็ทิ่มทะลุหลังตัดขั้วหัวใจในทันทีและเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยตอนนั้นจะจบลงที่ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปแต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับแม่เพราะว่าหลังจากวันนั้นทางด้านของดีจีก็เปิดฉากไล่ตีกับแก๊งอินเวดและทางอินเวดก็ไม่ใช่หมูที่จะยอมให้เขาตีเล่นนะครับ กลายเป็นศึกที่ถือได้ว่าแก๊งใหญ่ชนแก๊งใหญ่เลยก็ว่าได้ด้วยความเดือดความระอุที่ตีกันกลายเป็นเหตุที่นำพาให้เกิดมีการฆาตกรรมอำพรางกันเกิดขึ้นหรือเข้าใจง่ายก็คือการอุ้มเอ๋ออย่างที่ทุกคนรู้กันดีและจนมาถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบลงและไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่เรื่องนี้จะจบลงและสงบและเคลียร์กันอย่างลงตัวคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับโอ้โหถือว่าเป็นสองแก๊งที่ตอนนี้กำลังเดือดระอุกันมากๆเลยต้องรอชมครับว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงขึ้นบ้าง คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของแก๊งริมทะเลสาบชมพูดำอย่างฟาเตสเจอกับแก๊งเนินอ่าริมผาอย่างสกอตนะครับซึ่งผมไม่รู้ข่าวแน่ชัดเลยว่าทั้งสองแก๊งนี้เกิดปัญหาหรือมีอะไรไม่พอใจกันทำให้เกิดการมีตีการตีกันและเดือดถึงขั้นที่มีการอุ้มเอ๋อกันอย่างนี้รายละเอียดนั้นผมไม่ทราบเลยเพราะว่าไม่ได้รู้แหล่งข่าวไม่มีใครมาแจ้งเลยว่าเกิดอะไรกันขึ้นระหว่างสองแก๊งนี้รู้แค่ว่าตอนนี้นะทั้งสองแก๊งนะครับตีกันอย่างต่อเนื่องและเหมือนว่าไม่จบกันง่ายๆเพราะต่างฝ่ายต่างเพิ่มความเดือดกันเยอะมากและต้องมาดูกันในระยะยาวว่าทางด้านของหานผู้นำของฟาเตสและแชงผู้นำของสกอตจะมีการเจรจาพูดคุย และมีโอกาสที่จะจบไหมในเร็วๆนี้ต้องรอชมกันโอ้โห มาครับแล้วก็ขอแทรกเลยเพิ่มเติมครับเมื่อคืนครับเมื่อคืนเลยที่เกิดขึ้นอันนี้ผมมาอัดให้ตอนเช้าเมื่อคืนนะครับเนื่องจากว่ามันด่วนจริงๆกลายเป็นทั้งสองแก๊งนี้จบเรื่องราวปัญหาที่ตีกันนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าจบกันด้วยดีมีการถ่ายรูปแบบ เซลฟี่กันบนหลังคาบ้านนะครับไม่รู้บ้านหลังไหนเหมือนกันแต่ก็เหมือนว่าจะจบกันอย่างด้วยดีระหว่างฟาเตสแล้วก็สกอตนะครับโอ้โห ส่วนคู่สุดท้ายที่เกิดขึ้นนะครับคือปัญหาระหว่างของทางด้านจันทร์อังคารและไดมอนด์เฮดโดยเรื่องราวข้างต้นนั้นเป็นเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งสำหรับบางบอลและตั้มที่ปั่นป่วนประชาชนและเป็นการแอบอ้างถึงคนนั้นคนนี้ซึ่งรอบที่ที่ผ่านมาดันมาลงที่ลุงแม็กแล้วก็อาตีนั่นเองโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้มีการตีกันนั้น ได้ข่าวมาว่าอาเตนะครับโทรมาบอกลุงว่าลุง ลุงลุงรู้หรือเปล่าไอ้บางบอยตั้มมันเอาอีกแล้วน่ะ มันไปโทรมันมันมันไปปั่นคนแล้วมันมาอ้างว่าแบบเป็นอ้วเป็นลุงอีกแล้วน่ะมันมาบอกว่าแบบกูแม็กกูตีแล้วไงอ่ะโอ้โหพอลุงแม็กได้ยินนะที่ตีเล่ามาครับ ทำให้ผ้าป่าจากบ้านหนองยันอังคารครับแห่กันไปลงที่ไดมอนด์เฮดและออกล่าในทันทีโดยลุงแม็กพูดไว้ กูจะเอาให้หมดเลย แม่ยังเคยเลยครับสุดท้ายแล้วครับตามคาดไดมอนด์เฮดซึ่งยังไม่มีความพร้อมเลยทั้งในทั้งเรื่องของจำนวนคนและจำนวนทรัพยากรก็เออไม่ตามๆกันครับหลายคนเลยทีเดียวในช่วงนั้นบางบอลพยายามเข้ามาเพื่อที่จะขอคุยกับ เจ เค แต่ดูเหมือนว่าความเอือมระอาที่เกิดขึ้นทำให้ไม่มีการเจรจาเกิดขึ้น แต่มาในตอนหลังที่ตีกันไปพักใหญ่บางบอลซึ่งเป็นผู้นำของ Diamond Head ก็มาขอคุยกับลุงและอาติเพื่อที่จะขอจบเรื่องราวเหล่านี้สุดท้ายแล้วอาติเลยจำใจต้องยึดรถนีออนคู่ใจของตั้มเพื่อเป็นการจบเรื่องนี้และไม่ใช่แค่รถเท่านั้นถ้าหากจะจบกับทั้งบอลและตั้มต้องได้รับการประมูลไปเป็นทาสให้คนในเมืองเป็นระยะเวลาสามวันด้วยกันซึ่งเรื่องนี้นั้นโดยปกติแล้วจะเกิดขึ้นกับแค่คนในแก๊งจันทร์อังคารเท่านั้นแต่ตอนนี้แม่ได้ลามมายังบอลและตั้มแล้วนะครับคนแรกที่โดนไปคือทางด้านของตั้มนะครับซึ่งจบการประมูลไปที่ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทจากทางด้านของดอนนั่นเองและอย่าถามว่าดอนไหนนะผมไม่รู้เหมือนกันส่วนบางบอลนะครับจบประมูลไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจากทางด้านของเจฟเดอะเบสนั่นเอง โอ้โหถือว่าเป็นการดัดสันดานจากทางด้านของลุงและตีที่มอบให้กับบางบอลและตั้มไปเลยนะครับถือว่าจบกันอย่างด้วยดี โอ้โหรับรับไปเลยครับรับโทษจากธนาคารไป แล้วมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วครับก็คือการแข่งขัน e-sport Crown of King ของทางด้าน War City ที่จัดขึ้นนะครับซึ่งทาง Familia City ก็มีทีมตึงอย่างจันทร์อังคารนะครับไปเป็นตัวแทนให้กับประเทศของเรา ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีสามวันด้วยกันที่มีการแข่งขันนะครับ วันแรกวันพุธที่เจ็ดจันทร์อังคารพบกับทีมที่มาจากอิสราเอลอย่างวินเนอรี่ซึ่งผลงานของจันทร์อังคารในวันนั้นถือได้ว่ายังเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ไม่สุดซึ่งเสมอกับทางวินเนอรี่ไปหนึ่งต่อหนึ่งเกมด้วยกันและเป็นการแบ่งแต้มกันไปนะครับ ส่วนวันที่แปดนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นแมตช์ใหญ่สำหรับจันทร์อังคารเลยก็ว่าได้นะครับเป็นการมาพบกันกับทางด้านของโอเวอร์ทีมตึงจากทางด้านของวอซิตี้นั่นเองก่อนแมตช์จะเริ่มนั้นเซียนต่างๆหรือผู้ชมก็ต่างคิดว่าฝั่งที่จะคว้าชัยไปเป็นทางด้านของโอเวอร์อย่างแน่นอนซึ่งเกมการแข่งขันในวันนี้ก็ดูตึงเครียดและเป็นสงครามประสาทเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ากว่าจะ fight กันแต่ละทีแย่งชิงธงกันแต่ละทีนั้นกินเวลาร่วมไปสิบนาทีก่อนที่จะเกิด fight และเป็นการทำแต้มเฉียดฉิวตลอดทั้งสองรอบครับสุดท้ายแล้วครับก็เป็นทางด้านของจันทร์อังคารที่คว้าชัยไปได้และดูเหมือนว่าการคาดคะเนต่างๆที่มองว่าโอเวอร์ชนะนั้นผิดหมดเลยครับเหมือนกับหักปากกาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นชัยชนะครั้งแรกของทางด้าน เจ เค เลยก็ว่านะครับต้องชื่นชมจริงๆแล้วก็ต้องรอ support กันต่อไป มาสู่ในวันศุกร์ที่เก้านะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ก็เป็นแมตช์หยุดโลกที่เป็นการวนมาพบกันระหว่างปีศาจขาวอย่างดูไว้มาเจอปีศาจสีดำอย่างจันทร์อังคารนะครับโอ้โหเป็นแมตช์ที่หลายคนนะครับถือว่าตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยทีเดียวซึ่งทั้งสองแก๊งนี้ก็เหมือนแก๊งพี่แก๊งน้องกันนั่นเองถือว่ามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมาโดยตลอดนะครับแต่สุดท้ายแล้วเมื่อมีการแข่งขันทั้งสองทีมก็คงทำกันอย่างเต็มที่แน่นอนซึ่งในแมตช์การแข่งขันนี้ดูเหมือนว่าดูไว้จะเน้นเกมเร็วเป็นหลักจนทำให้จันทร์อังคารตั้งรับลำบากมากและเสียธงไปหลายแต้มเลยทีเดียวอย่างการคาดการณ์ครับ ดูไว้เป็นผู้ชนะครับจากที่รู้กันว่าเป็นทีมที่แข็งอยู่แล้วทั้งเรื่อง teamfight และแผนการรบสุดท้ายแล้วกลายเป็นดูไว้ที่งัดฟอร์มเก่งของตัวเองและเอาชนะ เจ เค ไปด้วยคะแนนสองต่อศูนย์เกมดูไว้ที่ตอนนี้นะฟอร์มการเล่นพร้อมชนกับทุกทีมและคาดการณ์กันว่าดูไว้คือเต็งหนึ่งในรายการนี้ด้วยขนาดลุงแม็กยังพูดเลยว่าเขายกให้ดูไว้เป็นเบอร์หนึ่งในรายการนี้ โอ้โหสุดท้ายแล้วครับมาดูในตารางคะแนนตอนนี้กัน เจ เค อยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนชนะไปหนึ่งแพ้สามและเสมอไปสองมีอยู่ห้าคะแนนนะครับตามหลังที่หนึ่งอย่างดูไว้อยู่สิบเอ็ดคะแนนแต่ก็อย่างว่าแหละครับ เจ เค เขาเต็มที่กับทุกการแข่งขันอยู่แล้วคอยให้กำลังใจคอย support กันไปนะครับสุดท้ายแล้วทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนานครับคุณผู้ชมก็ช่วยกันให้กำลังใจกับนักกีฬาของทุกทีมด้วยติได้ครับแต่อย่าก่อให้เกิดความไม่สบายใจแก่ผู้เล่นเลย โอ้โหก็จบกันไปแล้วสำหรับข่าวสารของทาง Familie City ของเราว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับวันนี้ผม Phuta Live ก็มีเรื่องมาเล่าแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆหากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วย ถ้าหากว่าผลตอบรับออกมาดีผมจะก็จะออกมาทำอีกเรื่อยๆทำให้ดูกันอีกนะครับและมีอะไรผิดพลาดประการใดผมขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ